สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับมินอาทางช่อง MinahStudio นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการรีวิวสถานที่ปฏิบัติธรรมในเชิงวิปัสสนานะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีสาขาทั่วโลกมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ที่ค่ะ แล้วก็มีสาขาในประเทศไทยนะคะ ประมาณเกือบเกือบสิบนะคะ ตอนนี้ก็มีการสร้างเพิ่มด้วย ซึ่งที่อ้ำจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ สถานปฏิบัติธรรมในแนวทางของท่านอาจารย์โกเอ็นก้านั่นเองค่ะ ก็ท่านอาจารย์โกเอ็นก้านะคะ ก็เป็นพระชาวอินเดียที่ไปบวชอยู่ในประเทศพม่านะคะ แล้วก็อาจารย์ของอาจารย์โกเอ็นก้าก็คืออูบาขินนะคะ อูบาขินก็คือเป็นพระรูปหนึ่งที่มีชื่อดังในพม่าค่ะ แล้วก็พระพุทธศาสนาที่พม่ารับมาจากประเทศอินเดียนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นสูงนะคะ อะไรประมาณนั้น เพราะว่าแบบเหมือนมีความใกล้ชิดอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าโอเคค่ะ แล้วก็สำหรับรายชื่อสถานที่ปฏิบัติธรรมที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแปดแห่งนะคะ แล้วก็ครั้งแรกที่อ้ำไป อ้ำเพิ่งไปมาครั้งเดียวนะคะ อยากแชร์ให้กับผู้ที่ เอ่อจะไปปฏิบัติใหม่หรือว่าผู้ที่สนใจนะคะ ได้รับทราบเป็นข้อมูลนะคะ ที่อ้ำไปเนี่ยก็คือจันทบุรีนะคะ ขับรถจากกรุงเทพประมาณประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะคะ อ่าแล้วก็เราลงชื่อไว้เพิ่มด้วยเดี๋ยวอีกอ่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะไปที่กาญจนบุรีนะคะ เพราะว่าติดใจค่ะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ ก็วิปัสสนาเนี่ยค่ะ ก็ อ่าก็จะเป็นอ่าแนวทางการศึกษาเป็นสไตล์แบบ inner เขาเรียกอะไรอะการศึกษาโลกภายในของตัวเองเหมือนกันอย่างหนึ่งนะคะ ก็พิจารณาอะไรต่างๆในกายอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะสอนทีละ step นะคะ step แรกเขาก็จะสอน อะไรนะอานาปานสติก่อนนะคะ สามวันแรกเป็นวันที่ค่อนข้างจะทรมานทีเดียวค่ะ แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ พอเข้าวันที่สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเริ่มมันแล้วค่ะทุกคน อ่าแล้วก็ อ่าเราเราจะมารีวิวภาพรวมนะคะ แล้วก็พร้อมกับแนะนำการเตรียมตัวนะคะ ว่าต้องอะไรยังไงนะคะ วันแรกก็จะต้องไปประมาณ สิบ วันเต็มตรงกลางนะคะ แล้วก็มีหัวหนึ่งท้ายหนึ่งรวมเป็น สิบสอง วันนะคะ วันแรกเข้าเช็คอินก็จะประมาณบ่ายอะค่ะ ตอนเข้ากี่โมงก็ได้ค่ะ ประมาณบ่ายๆ แต่ว่าต้องไม่เกินบ่ายสามบ่ายสี่อะไรประมาณนี้ค่ะกำลังดีค่ะ เพราะว่าต้องไปเกียม <laughs> ต้องไปเตรียมตัวนิดนึงนะคะ อ่าแล้วก็วันแรกตอนเย็นไปเขาก็จะมีอาหารเลี้ยงเลยค่ะ เป็นบุฟเฟ่อะไรประมาณนี้ค่ะ ปรับสภาพ ช่วยให้พวกเราที่เหนื่อยจากการเดินทางมาแล้วได้ฟื้นคืนพลังชีพนอนหลับสบายก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าแล้วก็พอวันที่หนึ่งถึงสามเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็น การอานาปานสติค่ะ ดูลมหายใจอะไรประมาณนี้ แล้วก็ สี่ถึงสิบ เนี่ยก็จะเป็นวิปัสสนาค่ะ และในระหว่างที่นั่งในหอประชุมเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบนิทานสอนด้วยอะไรเงี้ย มีธรรมะบรรยายตอนเย็น ซึ่งธรรมะบรรยายก็ดีนะตอนเย็น ก็จะก็เขาก็จะสรุปว่าวันนี้เราทำอะไรมาบ้าง แล้วมันเออเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็มีนิทานเล่านิทานอะไรเงี้ยค่ะ วันที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ยนะคะ ก็จะมีการปิดวาจาด้วยค่ะ ก็จะไม่ให้คุยกันนะคะ แล้วก็พอวันสุดท้ายก่อนจะออกก็จะแบบมีมีการแบบปรับสภาพอารมณ์นิดนึงให้เริ่มให้คุยกันได้นะคะ แล้วก็พอวันสุดท้ายเช็คเอาท์จะเป็นตอนเช้าเลยค่ะ ตื่นตีสี่อาบน้ำทำธุระส่วนตัวแล้วก็เก็บผ้าปูที่นอนอะไรไปซัก แล้วก็เข้าหอประชุม แล้วก็พอหกโมงครึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะปล่อยอ่า คืนกุญแจก็คือเราอ่ะจะต้องไปฝากโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าเงินกุญแจรถอะไรเงี้ยไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์ค่ะ แล้วก็พอวันสุดท้ายตอนเช้าอ่ะเขาก็จะให้เอาคืน อืมก็คือแบบกลัวเราหนีกลับบ้านอะไรเงี้ย ประมาณแบบไปถึงแล้วจะต้องอยู่ให้ครบสิบวันนะจ๊ะ อ่า แล้วก็ อันนี้คร่าวๆเลยเนาะ แล้วก็ในแต่ละวันนั้นทำอะไรบ้าง กิจวัตรประจำวันก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนตีสี่นะคะ ทุกคนตามใบนี้เลยจ้า ตอนตีสี่นะคะ ก็จะเป็นตื่นนอนเราก็ทำธุระส่วนตัวอะไรของเราไป อาบน้ำหรืออะไรเงี้ย แล้วก็เนื่องด้วยจากตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ เขาก็จะให้เรานั่งอยู่ในที่พักของเราเลย ไม่ต้องไปนั่งรวมนะคะ นั่งรวมก็จะจำกัดปริมาณให้มันเหลือน้อยที่สุด ซึ่งเวลาที่นั่งรวมเนี่ยก็จะมีสามรอบต่อวันนะคะ ก็คือเช้าแปดโมงเช้า แล้วก็ตอนกลางวันก็เป็นบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตอนเย็นหกโมงเย็น ก็จะสามชั่วโมงเนี้ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าชั่วโมงอธิษฐานค่ะทุกคน ชั่วโมงอธิษฐานเนี่ยก็คือ เราอธิษฐานว่าจะนั่งอยู่เฉยๆ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็ม โดยไม่ขยับไปไหนเลย แล้วก็จะวิปัสสนาอยู่อย่างนั้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ในดีเทลของวิปัสสนาไว้อาจจะได้เล่าในคลิปหลังๆ หรือว่า ให้ทุกคนไปลองดูนะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแบบ มีประมาณนี้ทานทานข้าวตอนเช้านะคะ ทานทานข้าวตอนเช้าหกโมงครึ่ง แล้วก็ทานข้าวกลางวันสิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วก็รับน้ำปานะตอนเย็น สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ห้าโมงเย็น อ่า แล้วก็เรารู้สึกว่าความเข้มข้นอาจจะอยู่ช่วงบ่ายๆ ช่วงบ่ายๆค่ำๆเนี่ยเข้มข้นมาก เข้าเข้าศาลาแล้ว นั่งแล้วนั่งอีก อะไรประมาณนี้ นั่งแล้วนั่งอีก เข้าไปนั่งแล้วนั่งอีก แต่ว่าในทุกๆชั่วโมงนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีเบรกให้ไปเข้าห้องน้ำค่ะ ก็คือเหมือนแบบชั่วโมงหนึ่งได้ฉี่ครั้งหนึ่งอะค่ะ สบายใจ ก็คือเหมือนแบบ ไม่ต้อง เหมือนแบบไม่ต้องอั้นฉี่อะไรขนาดนั้นนะคะ คือชั่วโมงหนึ่งเขาจะเบรกให้ไปเข้าห้องน้ำ นั่งวิปัสสนาเสร็จ เบรกไปห้องน้ำ แล้วก็กลับเข้ามาหอประชุมต่อมาฟังทำบรรยายทำกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะทุกคน ก็คือที่เนี่ยเข้มข้นมากๆ แล้วก็เน้นปฏิบัติ แล้วก็เลยจะบอกว่ามันดีมากค่ะทุกคน มันทำให้แบบได้ความเข้มข้นของการลงมือทำจริงอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่าแล้วก็ในส่วนของอาหารนะคะ ก็คือที่เนี่ยดีมากดีสุดๆไปเลย เป็นอาหารมังสวิรัตินะคะทุกคนก็คือไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็การปรุงของเขาอะคือปรุงแบบคล้ายๆอาหารทั่วไปอะมีแบบ กระผัดกะเพรา ราดหน้าแกงส้มน้ำพริกมีผัดหมี่มีอะไรเงี้ยสลับวนๆกันไปอะทุกคนถึงมันจะเป็นอาหารเต้าหู้แต่แบบรสชาติไม่ได้น่าเบื่อเลยรสชาติคือแบบเราไม่เรา ไม่เคยกินมังสวิรัติติดต่อกันยาวนานขนาดนี้มาก่อนเราก็รู้สึกว่าเอออาหารมังสวิรัติมันมัน fine อะมันแบบมันโอเคอะมันไม่ได้แบบ ไม่ไม่ได้กินแล้ว suffer อะไรอะกินแล้วรู้สึกสุขภาพดีแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะทุกคน อ่า โอเคแล้วก็ในส่วนของการสมัครนะคะการสมัครก็คือสมัครออนไลน์ได้เลยสมัครที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดัมมะ ดอท โอ อาร์ จี นะคะเว็บไซต์นี้นะคะลอง search เข้าไปดูได้นะคะแล้วก็จะมีตารางการฝึกอบรมอะไรของเขาอัปเดตได้เลยแล้วก็สมัครออนไลน์แล้วเขาก็จะส่งเมลมาที่เมลเราแล้วก็เขาก็จะ recommend ให้ว่าคุณควรจะเตรียมอะไรไปบ้างอย่างเช่นไฟฉายผ้าขนหนูเสื้อผ้าให้เพียงพอเสื้อผ้าเนี่ยนะคะก็จะใส่เป็นเสื้อผ้าธรรมดานะคะที่สุภาพแล้วก็ ไม่รัดรูปไม่สีสันฉูดฉาดไม่ขาสั้นอะไรประมาณนี้ค่ะคือชุดสุภาพธรรมดา ชุดที่เรา prefer มากเลยก็คือกระโปรงพลีทนะคะใส่สบายมากเลยค่ะ แล้วก็เสื้อยืดนะเสื้อยืดกระโปรงพลีทกางเกงเลกางเกงวอร์มอะไรเงี้ยคือแบบชอบมากใส่สบายใส่แล้วแบบสบายอ่ะเออตอนนั่งแล้วมันไม่ตึงพุงอะไรเงี้ยค่ะทุกคน โอเค แล้วก็ในส่วนของเสื้อผ้าเนี่ยนะคะส่งเขาซักได้ เขาจะคิดชิ้นละแปดบาทนะคะ ใส่เขาจะมีถุงซักผ้าให้ค่าจ้างซักถุงซักผ้าก็คือใบละห้าบาทแล้วก็ค่าจ้างซักชุดก็คือชิ้นละแปดบาทซึ่งเราเราว่ามันโอเคนะมันสะดวกมากเลยก็คือส่งวันนี้แล้วประมาณพรุ่งนี้มะรืนเขาก็จะเอามาเอามาตั้งให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะเก็บเงินครั้งเดียวก็คือวันสุดท้ายก่อนเช็คเอาท์ เก๋ๆ อ่าแล้วก็ เอ๊ะจะพูดเรื่องอะไรอ๋อส่วนชุดชั้นในเนี่ยนะคะเขาไม่รับซักค่ะจะต้องซักเองนะคะ อืม แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ควรเตรียมที่เราจะ recommend เป็นพิเศษนะคะสำหรับผ้าขนหนูนะคะก็คืออย่าลืมเอาไปนะคะและเราคิดว่าควรมีไปมากกว่าหนึ่งผืนน่ะ น่าจะมีไปสักประมาณ สองสาม ผืนนะคะเพื่อเปลี่ยนเพราะว่ามันอาบน้ำบ่อยมากเลยค่ะทุกคนอาบเช้าเช้าตีสี่ก็อาบรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เรา recommend ว่าให้อาบตอนเที่ยงอีกทีนึง ก็จะเป็นเช้าเที่ยงแล้วก็ก่อนนอนอีกทีนึงก็เช้าเที่ยงเย็นวันละสามมื้อเลยนะคะทุกคน ประมาณนั้นแต่ว่าใครจะลากยาวได้ก็โอเคแต่เรารู้สึกว่าเหนอะหนะนะสามมื้อนี่แบบสบายตัวเออกำลัง happy อะไรเงี้ยแล้วก็ อ่านาฬิกานะคะ ควรจะเป็นนาฬิกาธรรมดานะคะ ที่มันไม่มีแสงไฟวิบวับ แล้วก็ไม่มีเสียงปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดไปแบบรบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะทุกคน อันนี้ก็ควรมีติดตัวไปนะคะ เพราะว่า นาฬิกาหน้าห้องพักอ่ะเขาก็จะมีให้ แต่ว่าเราไม่ได้เดินออกมา บางทีเราอยู่อยู่แต่ในห้องพักแล้วเราก็ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้ว เราก็แบบรันกิจกรรมไม่ถูกเนาะ บางทีเออเดี๋ยวซักผ้า เดี๋ยวจะไปเข้าประชุมอะไรเงี้ยนะ เออ ก็ลดความลดความวิตกกังวลไปได้ แล้วก็ส่วนตารางปฏิบัติเนี่ยนะคะ ในห้องพักเขาก็จะมีติดไว้ให้เลย อย่างคลิปที่เรารีวิวไปนะคะ ย้อนดูได้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ คลิปรีวิวสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ อ่า โอเค อาหารแล้วอันนี้แล้ว แล้วก็อะไรต่อดี <laughs> อ่า อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ไฟฉายถ้ามีไปก็ดี แต่ถ้าไม่มีไปเขาก็มีมีให้ยืมใช้เหมือนกันนะคะ แต่เราว่าถ้าสะดวกก็เตรียมไปเองจะดีกว่านะคะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์กุญแจรถเขาจะให้ฝากตอนเช็คอินวันแรกประมาณตอนเย็นๆวันแรกพอเราเก็บของเข้าห้องเสร็จล็อกรถเสร็จอะไรเงี้ยแล้วก็เอา มือถือกุญแจรถกับแบบกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยไปฝากในล็อกเกอร์เขาแล้วเขาก็จะคืนให้เราวันสุดท้ายก่อนที่จะเช็คเอาท์นะคะ เหมือนเป็นกฎระเบียบของเขานะคะ แล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้เราแบบเหมือนไปทำกิจกรรมอื่นอะห้ามเอาหนังสือไปอ่านห้าม ห้ามอะไรอะห้ามถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่เราจะได้โฟกัสกับการปฏิบัติธรรมเต็มที่ นะคะ แล้วก็ยาของใช้ส่วนตัวอะไรประมาณนี้ของจำเป็นนะคะ แล้วก็พวกเครื่องนอนอะเขามีให้ค่ะ ผ้าห่มปลอกหมอน ผ้าปูมีให้ แต่ว่าทางเราอะก็ชอบเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะ ทางเราก็เตรียมผ้าปูที่นอนของเราไปเองด้วยไว้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็มีผ้านวมด้วยเพราะว่าเป็นคนขี้หนาวค่ะ แล้วก็เตรียมม่านทึบแสงไปด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นคนนอนยาก <laughs> และดูน่าจะไม่รอดนะคะ แต่ก็รอดมาแล้ว แล้วก็แฮปปี้นะคะ โอเค แล้วก็ถ้าใครสะดวกเตรียมชุดไปเยอะๆสำหรับเพียงพอที่จะใส่สิบวันเลยอย่างเงี้ย อย่างเช่นวันละสามชุดใช่ไหม มันก็สามสิบชุดนะทุกคน แต่เราว่าจ้างจ้างซักก็ได้นะสะดวกดี แต่ถ้าถ้าแบบเอาไปเลยสามสิบ สามสิบกว่าชุดอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนแบบ อะไรอะไม่มีอะไรมารบกวนสมาธิเราอะเราไม่ต้องมาพะวงกับการกินอยู่อะจะได้แบบปฏิบัติได้เต็มที่ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ การวิปัสสนาเนี่ยคือการอะไรคะเขาก็เลยอ่ามันเป็นการพอเข้าไปเนี่ยนะคะเขาก็จะให้ถือศีลด้วยค่ะ ผู้ใหม่ถือศีลห้านะคะ คนที่เคยอยู่อยู่แล้วถือศีลแปด อ่ามันเป็นการปฏิบัติเพื่อที่จะ เหมือนแบบขัดขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์มากขึ้น ลดโลภโกรธหลงอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนแบบมันเป็นมันเป็น healing อย่างหนึ่งอะเราไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร <laughs> healing อย่างหนึ่งอะเออคือ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าดีนะคะ แล้วก็การปฏิบัติในแนวทางสายพลังงานอะไรประมาณนี้มันมีหลายทางนะคะ มีวิปัสสนาเนี่ยนะคะ ซึ่งแบบค้นพบโดยพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็จะมีแบบเรกี มีพลังจักรวาล มีโยเร มีอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบเป็น เป็นการปฏิบัติเกี่ยวกับด้านศาสตร์พลังงาน energy ซึ่งแบบ ทุกคนต้องศึกษาเพิ่มนะคะ อันอันนี้ก็แบบอันนี้ก็รู้ตื้นๆเหมือนกัน ซึ่งมันมีหลายแนวทางค่ะทุกคน ถ้าจะศึกษาแนวทางไหน ก็ต้องไปให้สุดสักทาง เขาบอกว่าไม่ให้แบบอันนี้ที อันนี้ที อันนี้ทีอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเราจะไม่เราจะไม่เราจะไม่เก่งอะไรเลยสักด้าน อ่า แล้วก็การไปวิปัสสนาเนี่ยนะคะ เรา recommend เลยให้ทุกคนไปนะคะ ไปแล้วแบบรีบๆไปด้วยเพราะว่ากว่าที่เราจะได้ไปครั้งเนี้ย คือรู้จักกับวิปัสสนามา สิบสี่ ปีแล้ว ตั้งแต่ไปทำรายงานสมัยตอนเรียนปีสามอะค่ะ เขาให้ไปวิปัสสนาสามวันสองคืน ทำกิจกรรมทางศาสนาอะไรก็ได้ แล้วก็แบบเอาการบ้านไปส่งครูอะไรเงี้ย <laughs> ไปส่งอาจารย์ เออ แล้วก็ตอนนั้นน่าคิดว่า ไปทำสามวันนะมันยังรู้สึกดีเลย แล้วเรา เรารู้สึกนิ่งแล้วอะ แล้วมันแบบนิ่งสงัดสงบ เราก็เลยรู้สึกว่า เอออยากลองไปเจ็ดวันสิบวันดูอะไรเงี้ย ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็คือแบบ คือดีมากทุกคน คือบอกเลยชีวิตนี้ต้อง ต้องได้สัมผัสสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสแล้วนะคะ ก็รีบๆไปนะคะ เชียร์มากๆเลยค่ะ แล้วก็มินอาก็จะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์การไปวิปัสสนาครั้งแรกที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมของอาจารย์โกเอนก้านะคะ จะขออนุญาตแชร์ดังนี้ค่ะ ไปวันแรกก็จะแบบงงๆนิดนึงว่าอะไรอยู่ยังไงกินอยู่ยังอะไรยังไง แล้วก็วันแรกคือแบบ เอ่อเป็นแล้วแต่คนนะ เราได้ห้องที่แบบฝุ่นเยอะมาก ต้องพูดอย่างนี้เลย ฝุ่นเยอะมาก เยอะมากจริงๆ จับหนาเป็นปึกๆ แล้วฉันก็ทุ่มเทกับสองวันแรกในการ ปัดกวาดเช็ดถูห้องให้มัน เออคือแบบถอดล้างยันมุ้งลวดอะค่ะทุกคน <laughs> ค่อยๆทำไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอออยู่สะดวกขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นภูมิแพ้ค่ะ ทนฝุ่นไม่ได้ ก็แล้วแต่นะคะว่าถ้าห้องคนเก่าอะเป็นคนที่แบบคนเก่าเขา อย่างอย่างวัดหลวงพ่อหลวงพ่อบางที่อะไรเงี้ยเขาก็จะล้างส้วมสะอาดมากเลยนะ <laughs> แล้วแต่ที่ค่ะทุกคน แต่ห้องที่เราได้ฝุ่นหนามากจริงๆ เขาคงอยู่กันได้แต่เราเป็นภูมิแพ้เราก็เลยต้องแบบทำความสะอาดหนักมากค่ะทุกคน สองวันแรกไปอยู่แบบ แต่เราก็สู้นะ อ่า แล้วก็แบบ วันแรกก็เป็นอานาปานสติการสังเกตดูลมหายใจ เขาจะให้ดูลมหายใจที่ ช่วงนี้ให้สังเกตการลมผ่านช่วงจมูกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาโฟกัสตรงจุดนี้ โฟกัสสามเหลี่ยมตรงนี้อะไรเงี้ย เพื่อแบบ เอ่อ ให้ดูบริเวณที่มันเล็กลง แล้วก็ให้ดูบริเวณที่มันกว้างขึ้น แล้วพอวันที่สามนะคะ เปลี่ยนจากอานาปานสติเป็นวิปัสสนา คือ ชีวิตเราดีมากเลยค่ะ เริ่มมันค่ะ วันที่สามที่สี่ วันที่ห้าหกเจ็ดเนี่ยจำได้แบบมันมันมากเลยอะ มันมันอยู่ในเนี้ย มันมันอะ เอ่อ ถ้าถ้าเป็นอานาปานสติจนสิบวันอะเราว่าเรา suffer มากเลย เพราะว่า เรา เหมือนหายใจแล้วโฟกัสไม่ถูกอะทำให้แบบหายใจไม่ออกอะแน่นแน่นจะ แน่นปอดอะคือต้องหยุดต้องหยุดภาวนาเลยอะต้องคือต้องหยุดทำเลยอะต้องหยุดกำหนดลมหายใจเลยอะเพราะแบบ มันมันไปต่อไม่ได้จริงๆทุกคนมันจุกอกแล้วมันก็เหมือนปวดท้องอะไรเงี้ยไม่ได้เลยอะคือแบบวิธีเนี้ยที่บอกว่าเพ่งความสนใจมาตรงเนี้ย แทบไม่ได้เลยอะพูดเลย แต่พอวันที่สิบพอวิปัสสนาปุ๊บไล่ความรู้สึกจากหัวลงมา ผ่านทุกช่วงผ่านทุกช่วงของร่างกายไล่ความรู้สึกรับรู้การรับรู้ลงมาที่หัวไหล่ ไล่ทีละข้างทีละส่วนเขาบอกให้ไล่ทีละส่วนส่วนเป็นส่วนๆไปไล่ลงไปถึงฝ่าเท้าแล้วก็ไล่กลับขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยเออคืออันเนี้ยเหมือนเคยทำอยู่แล้วก็เคยทำที่วัดอัมพวันแล้วก็เคยทำในโยคะอะไรเงี้ยมันก็คือเหมือนมัน flow อะแล้วก็ก็จะมีการ level up ขึ้นมาอีกนิดนึงพอวัน วันที่หกที่เจ็ดอะเรารู้สึกว่าเราทันและเราตามทันเราตามทันแล้วเหมือนแบบ อยากจะโม้ว่าแอบนำไปนิดนิดนึงรู้ว่าข้างหน้าต่อไปมันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยนิดนิดนึงนิดนึง เออแล้วมันก็แบบ มันมันมากเลยแล้วตอนนั้นก็เริ่มแบบ ปรับตัวกับการกินอยู่ได้แล้วอะไรเงี้ยเออ ก็ ก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยแล้วก็โชคดีที่ได้ไปแล้วก็ต้องขอบคุณวันนี้ช่วงนี้ที่แบบกดแว็กได้ง่ายมาก <laughs> โอเค ตอนที่จบคอร์สออกมานะคะเราก็แบบรู้สึกงงๆเราก็รู้สึกยังรู้สึกงงๆอยู่ฉันได้อะไรหรือฉันไม่ได้อะไรแต่ finally หลังจากจบคอร์สนะคะเขาก็จะมีสมุดพกเล่มหนึ่งให้แล้วก็เขียนชื่ออาจารย์ว่าเออเรานั่งกับอาจารย์คนไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็จะมีแบบวิธีการปฏิบัติว่าเออทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนให้เรามาทำต่อที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยทำเป็นประจำก็จะมีสติอยู่กับกายอะไรประมาณอันนี้จะไม่ขอ mention รายละเอียดแล้วกันนะคะจะให้ทุกคนไปลองเองค่ะแต่ถ้าใครไม่มีโอกาสที่จะ สามารถไปลองที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมได้นะคะก็สามารถ search YouTube ได้ค่ะโกเอ็นก้านะคะอาจารย์โกเอ็นก้า แบบฟังอยู่ที่บ้านแล้วก็ลองทำที่บ้านก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าแนะนำว่าถ้าอยู่ที่บ้านอ่ะบางทีแบบ มันไม่ได้ทำสม่ำเสมอต่อเนื่องมัน มันเหมือนมีอะไรอื่นๆมาหลอกล่อล่อตาล่อใจอะหลับบ้างอะไรบ้างอาจจะทำให้ไม่ได้ทำจริงจังนะคะแนะนำให้ไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเลยแล้วก็คือแบบ การกินการได้รับประทานอาหารบุฟเฟ่มังสวิรัติเป็นลาภอันประเสริฐมากๆค่ะทุกคนเราไม่ต้อง worry กับ มื้อนี้จะกินอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเสียเวลา เออเสียเวลาชีวิตนะแล้วก็แบบเปลืองพลังกายด้วยนิดนึงอันนี้ก็คือแบบเขาดูแลให้เสร็จนะเราก็จะแบบสบายๆเลยอะปฏิบัติอย่างเดียวอะดี มาก เหมือนแบบเป็นพระจูเนียร์อะไรประมาณนี้ค่ะ วิธีก็จะประมาณนั้น กินอาหารที่กินข้าวแล้วก็ปฏิบัติธรรม กินข้าวแล้วก็ปฏิบัติธรรม เออ อาบน้ำนอน พอสี่ทุ่มหัวถึงหมอนก็หลับเลย แล้วก็ตื่นตีสี่ก็เด้งขึ้นมา <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ในส่วนของวิปัสสนานี้นั้นนะคะ เขาก็จะพยายามทำให้มันเป็นกลางๆ ไม่ concern กับพิธีกรรมหรือศาสนาใดๆนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เพื่อความหลุดพ้นของมนุษย์อะไรประมาณนี้ แล้วก็ก็จะมีบางอย่างที่ยังแบบ เอ่ออาจจะใส่เนื้อหาอะไรที่ไม่จำเป็นแล้วก็มีน้ำน้ำบ้างอะไร <laughs> ศึกษาข้อมูลที่อัปเดตมาระดับหนึ่ง แล้วก็บางอันในอันนี้ก็ ยังไม่ได้อัปเดตนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้ แต่ก็ ไม่ได้เก่าพออยู่ที่นี่ที่จะไป recommend อะไร เออตามนั้นค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ มินอาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บาย หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะ แล้วก็ เอ่อหวังว่าจะเป็นแนวทางเชิญชวนไปวิปัสสนานะคะ เพื่อบุญต่อบุญค่ะ ต่อแต้มบุญของตัวเอง มีโอกาสต้องได้ไปลองกันจริงๆนะคะทุกคน มันดีค่ะ มันดี บาย